คอสเมนูนะฮะ สวัสดีครับทุกคนพบกับ Channel Everyday is Christmas นะครับ คลิปนี้เราจะไปปารีสนะครับ ปกติเราจะเปิดคลิปนะที่ตรงก่อนที่เช็คอินที่สุวรรณภูมิใช่ไหมแต่ว่าคลิปเนี้ยถามว่าทำไมเราถึงมาเปิดข้างใน เพราะเราลืมเอาเมมมานะฮะ ก็บอกเลยว่าโชคดีมากๆแล้วก็แบบจำได้ว่าเช็คอินเข้ามามันจะมีร้านพวก accessory ก็เดินเข้ามาที่ King Power นะปรากฏว่าทั้งหมดเหลือเมมอยู่ 2 อันถ้วนนะฮะ แล้วเราก็ได้เมมอันนี้มานั่นเองนะฮะ
ใช่ทุกคน
256 กิกเสียบอยู่ที่คอมที่บ้านก็เลยได้ 128 กิกเข้ามา คลิปนี้เราจะรีวิว lounge การบินไทย Business Class อีกแล้วครับท่านนะฮะแต่ถ้าใครอยากดูเรา first ไปดูในคลิปสวิตเซอร์แลนด์ของเรานะครับ ในทริปนี้ที่เราบินทั้งหมดคือการแลกไมล์หมดเลย ขาไปเราแลกไมล์ Business Class กัน 2 คนขากลับเนื่องจากไมล์ไม่พอนะฮะ teacher นั่ง Business ส่วนเรานั่ง Economy คือจริงๆอ่ะมันพอแต่ว่ามันยังไม่ได้แลกในบัตรเข้าไป แล้วพอเอาบัตรเข้าไปปุ๊บแล้วมันพอปุ๊บเนี่ย
มันเต็ม
มันเต็มมันเลยเหลือแต่ eco ให้เรา
ไม่ร้องนะ
คือไม่พอแต่มันช้าไปหน่อยอย่างนั้นน่ะ
ไม่ร้องนะมันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์
ต้องวางแผนดีๆในการแลก แล้วการแลกเนี่ยยากมากเลยนะ คือบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยแลกทริปเนี้ยคือตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่ 340 วันที่แล้วอะ
1 ปีล่วงหน้า
แล้วพอเปิดเสร็จปุ๊บคือ refresh ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็เจอ business เปิด 2 ที่ แล้วก็กดนั่นเลยคือแบบโอ้โหต้องแย่งชิงมากๆครับการมีไมล์แล้วแลกเนี่ยแลก business หรือ first เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ดังนั้นทริปนี้เราจะบินตรงนะครับด้วยการบินไทยไปที่สนามบินชาร์ลเดอโกลนะครับที่ปารีสนะครับแล้วก็นั่งรถไฟยูโรสตาร์นะครับยูโรสตาร์คืออะไรมันคือชินคันเซ็นนั่นเองนะฮะไปที่อัมสเตอร์ดัมเราจะเปิดทริปด้วยอัมสเตอร์ดัมบางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่บินไปอัมสเตอร์ดัมเลยมันเพิ่งงอกอัมสเตอร์ดัมเพิ่งงอกแต่ว่าอันนี้คือแลกไมล์ไว้นานแล้วนะครับก็นั่งยูโรสตาร์ไปคนละประมาณ 2,500 บาทประมาณนั้นก็คือคนละ 60 ยูโรนั่นเองนะครับถ้าเรามีสมาชิก King Power นะครับก็ได้ลดราคาเมมไปอีก
5% ใช่
5% นะครับราคาจริงๆคือพอๆข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลาส์กัน การที่เราจะเข้าเลาส์การบินไทยนะครับก็คือต้องลงมาที่ชั้น 3 ถ้าสมมติเราเช็คอินที่ row A เลยเราก็จะสามารถเดินผ่านตม.เอ้ยไม่ใช่ตม.ดิตรวจหนังสือเดินทางนั่น
นี่คือเราจะเข้าเราส์กันนะทุกคน
นี่คือเบื้องหลังนะฮะ ถ้าเราเข้ามาฝั่งซ้ายมือจะเป็น First นะครับ ส่วนครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเป็น Lounge Business นะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือคำเตือนนะครับ นี่คือ no boarding announcement ก็คือจะไม่มีการประกาศเรียกผู้โดยสาร ดังนั้นต้องเช็ค gate แล้วก็ดูเวลาให้ดี พอเลี้ยวเข้ามาสักนิดนึงก็จะเจอลายอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัด แล้วก็จะมีขนมไทย ตอนนี้ยังไม่เห็นน้ำมะพร้าว ครั้งที่แล้วน้ำมะพร้าวก็จะเสิร์ฟเอาไว้ตรงนี้ วันนี้จะมียำวุ้นเส้นด้วยนะครับ สามารถตักได้เลย อันนี้จะเป็นกะเพราไก่กะเพราหมู แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งสามารถมาสั่งตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นแซนด์วิชกรุบกริบนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นตู้น้ำที่มีเครื่องดื่มต่างๆ หลากหลายมาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าเลมอนโซดาแดงโซดาซีโร่ แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตรงนี้จะมีน้ำมะเขือเทศ มีน้ำหมักผลไม้นะครับ ก็คือเป็น infused water แล้วก็มีเป็นชาไทยด้วย ตอนนี้กำลังฮิตนะฮะ แล้วก็จะเป็นชาสำหรับชงตรงนี้เลยนะครับ ใครอยากชงกาแฟก็คือชงได้ ตรงนี้เป็น ice maker คือสามารถมากดน้ำแข็งได้ตรงนี้นะฮะ ตู้ไอศครีมตรงนี้มี Häagen-Dazs นะครับ สามารถหยิบได้ มีช็อกโกแลต มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีวานิลา ตัวรายอาหารตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาเติมนะครับ ตรงนี้มีตามป้ายก็คือผัดไทยกุ้งนะครับ มีข้าวสวย มีกวางตุ้งฮ่องเต้ผัดน้ำมันหอยนะฮะ มีปลาทอดซอสทาท่า มีแกงมัสมั่นไก่นะครับ มีเนื้อตุ๋นกับเต้าหู้ญี่ปุ่น มีมักกะโรนีและชีส ตรงนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กเชอร์รี่มูสช็อกโกแลต แล้วก็มีนิวยอร์กชีสเค้กนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนกับ เป็นเซต afternoon tea แบบนี้เขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นค็อกเทลนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น cold cut มี ขนมปังกรอบแบบนี้เรียกว่าอะไรลืม นะอยู่ดีๆก็ลืมชื่อ แล้วก็มีสลัดต่างๆ แล้วก็มีสลัด dressing ตามนี้เลย มี olive oil ให้ด้วย เดินตรงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น washroom ก็คือเป็นห้องอาบน้ำนะฮะ เป็น shower room สามารถใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจอสำหรับเช็ค gate ถ้าสมมติว่ามี gate ไหนเปิดก็คือมาดูตามนี้ได้เลย เราอยากถ่ายบรรยากาศให้ดูเยอะๆนะ แต่เราก็จะพยายามเลี่ยงให้ติดหน้าคนให้ได้น้อยที่สุดนะครับ บรรยากาศเราก็จะประมาณนี้เนี่ยเช็ค gate ตรงนี้ได้นะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ โซนที่ 2สำหรับอาหารตรงนี้ก็จะมีเครื่องดื่มที่เยอะกว่าเดิมนะครับ นิดหน่อยลายอาหารจะคล้ายและใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าจะมีเมนูบางเมนูที่เพิ่มเข้ามาหน่อยอย่างอันนี้ อันนี้ชื่อเมนูว่าไก่ทิกก้ามาซาลาเป็น feel อินเดีย ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนลายอาหารฮาลาลเลยครับ มีข้าวผัดสามสี อันนี้ก็เป็นมังสวิรัติด้วย นอกนั้นจะมีคล้ายๆกันเลย อันนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นต้มยำไก่ใส่เห็ดอันนี้ต่างกันจากเดิมเห็นไหมเพราะว่าตรงนู้นก็จะเป็นวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ตรงนู้นก็มีส่วนนี้จะเป็นซาลาเปานะครับ มีตู้ทำป๊อปคอร์นสามารถหยิบป๊อปคอร์นจากตรงนี้ได้นะฮะ ตัวเค้กก็จะคล้ายๆกัน เครื่องดื่มคล้ายๆกัน วันนี้ไอศครีมจะเป็นรสชาติเดียวกัน ครั้งที่แล้วจะเป็นคนละรสชาติกับโซนนู้น งั้นวันนี้คือ 2 โซนก็คือมีอาหารที่เหมือนกัน โซนนี้จะเป็นโซนของบาร์ที่เราสามารถสั่ง เมนูตรงนี้ได้นะครับ Signature เมนูตรงนี้ก็จะมีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์ก็มีนะครับ2เมนูให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นเมนูค็อกเทลที่มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากสามารถกดหยุดแล้วก็ดูตรงนี้ได้นะครับตรงนี้จะเป็น Signature เมนูอาหารมาแล้วนะฮะนี่คือกระเพราหมูสามารถสั่งได้ทั้งกระเพราหมูกระเพราไก่เลยที่อยู่ใน เลาส์การบินไทยฝั่ง Business Class นะครับส่วนอันนี้จะเป็นนี่เลยผัดไทย เส้นเขาจะนุ่มๆ นี่กะเพราหมูนี่คือไฮไลท์เลยนะของการบินไทย รสชาติกลางๆเหมือนเวลาเรากินกะเพราในแบบร้านอาหารที่แบบไม่ใช่ร้าน local อ่ะ คือจริงๆมันก็แอบไปเห็นคือเขาผัดไว้แล้วประมาณหนึ่งแต่อยู่ในกระทะอยู่ พอไปฝั่งเขาก็ตักเสิร์ฟนี่เกี๊ยวกุ้งการบินไทยวันนี้เราบินไปปารีสนะฮะ เค็มแต่ข้างในเนี่ยกุ้งกรอบแป้งบางซุปกลมกล่อมรสชาติเบาๆวันนี้คือนอนยาว12ชั่วโมงเพราะว่า flight นี้เป็น flight ตรง นี่นะฮะไปตักเพิ่มมา นี่คือปลาทอดซอสทาท่า ไม่กรอบแล้วอะแต่เนื้อปลา แน่นมากซอสทาท่าเขาดี เขามีความครีมอมเปรี้ยวนิดนึงนี่ มัสมั่น ไก่นุ่มกลิ่นเครื่องแกงมัสมั่นขึ้นมาชัดนี่เป็นเนื้อตุ๋นเต้าหู้ มีความญี่ปุ่น รสชาติคือญี่ปุ่นจ๋าเลย นี่คือปอเปี๊ยะทอด กรอบตรงกลางก็เป็น ผักๆไปเยอะด้านนอกกรอบ crispy หน่อยๆ นี่คือทอดมันกุ้ง แน่นมาก อันนี้ดีมะพร้าวเผา โหเนื้อแบบอุ้ย เนื้อหนามากอะแก่ มะพร้าวแก่ เนื้อหนา อุ้ยแต่หอม หอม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  หอมมากเลย หวานแล้วก็ไม่ตัดเปรี้ยวเยอะเป็นเน้นหวานเลยอ่ะแล้วเราจะพลาดสิ่งนี้ไปได้อย่างไรนี่คือชาไทย เข้มข้นมากกลิ่นหอมชาชัดมาก และนี่คือขนม และขนมไทย
ทำขนมอยู่
หวานตัดเค็มมีกลิ่นกะทิหอมขึ้นมาเยอะมากมีมะพร้าวให้เคี้ยวด้วย
เตรียมบินเดี๋ยวเราจะไปฝรั่งเศสวันคืนนี้ไปเจอกัน
ขนมชั้น เด้งๆ
แต่7 วัน เป็นทริปที่ plan เอาไว้ล่วงหน้า
ครัวซองดีแต่ว่าเนื้อหนัก
ไม่ไม่นี่ไปเที่ยวไป Olympic อยากไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วที่ตอนที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพแต่ว่าตอนนั้น
ตรงกลางมีความคล้ายๆคัสตาร์ดอะไรนิดๆ
เออก็เลยปารีสต้องได้ไป
ตามชื่อเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันเป็นช็อกโกแลตก็จริง
รายงานสดผ่าน
แต่มันมีความเชอร์รี่หน่อยๆ
Facebook และ IG ทุกช่องทาง
มีความ dark มีความขมนะ
บินตั้ง12 ชั่วโมงก็เลย
นี่ไฮไลท์
ต้องได้คุยกับบีก่อน
ไม่กินสิ่งนี้ได้อย่างไร
ต้องได้คุยกับบีก่อนไม่งั้นยาว
อุ้ย
ไม่งั้นยาวแน่เป็นไงบ้าง
เลอะมือแน่นอนอันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะ แต่จริงๆเอาเป็นจริงเป็นขนมที่เปลืองทรัพยากร
อ่ะฮะ
ไอใบตองมากเลย
อื
<laughs> นุ่ม
ม ถึงว่าเงียบเชียว
ข้าวเหนียวนุ่มมาก แต่ตอนเด็กๆนะ ถ้าแม่เราทำนะ
อ๋อกินอะไรไปบ้างอะคะ
เราจะมีขอเวอร์ชั่นที่ ไม่ใส่กล้วย
อืม
แล้วก็ไม่ใส่ถั่วดำในข้าวเหนียว
อืมสัญญาณกระตุกมากเลยว่ะเป็นที่ใครวันนี้
คือเป็นข้าวเหนียวเปล่า อร่อยอยากบอกเลยนะถ้าใครมีโอกาสได้ลองแบบ
เป็นที่เรา ของเราเป็น 5G
ไม่ใส่กล้วยไม่ใส่ไอเนี้ยนะ ต้องเติมลิปก่อนขึ้นเครื่อง
จะถ่ายรูปให้ซู
อ๋อ ถ่ายตอนไหนอีก ขึ้นเครื่องคนแรกเลยจ้า ซึ่งจริงก็ไม่รู้แหละว่าจะรีบไปทำไม
ใช่ไม่รู้จะเรียกทำไม
<laughs> แต่เดี๋ยวเก็บกดเดี๋ยวขากลับเราจะไม่ได้เข้าคนแรกแบบเธอ economy ตรงไปเราเลี้ยวซ้ายจ้ะเราเลี้ยว first ที่จริงจริงๆของการบินไทยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่า business class ด้วยนะ มันจะเป็น Royal Sync กับ Royal First ถ่ายแบบนี้ก็ดีไม่ต้องกลัวจะติดหน้าคนเท่าไหร่นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องเราอ๋อคือสตาร์ทขึ้นมาเป็น 11 เลยอ่ะ งั้น 11J เออใช่ลืมเราเป็นคนเลือกที่นั่งเองก็คือหน้าสุดตรงนี้เลยจ้ะ
เราเป็นคนเลือกเอง
ใช่เราเป็นคนเลือกเอง
เรา
ของเมย์จะได้นั่งติดหน้าต่างเพราะว่าเมย์จะเป็นที่นั่ง K ใช่ป่ะ K คือติดหน้าต่าง ส่วน J จะเป็นเคาน์เตอร์ติดหน้าต่าง ไฟจะแอบเหลืองนิดนึงนะฮะ เราก็จะมาดูพอมาถึงเสร็จปุ๊บเขาจะมาเสิร์ฟผ้าร้อนให้กับเราก่อนนะฮะ เนี่ยครับก็วางทิ้งไว้สักพักก็จะเป็นผ้าอุ่นนิดนึง ก็ผ้าเวลาอากาศมันเย็นๆ เวลาเราอยู่ในสนามบินนานๆ แล้วก่อนที่จะมาขึ้นเครื่องเนี่ย การที่ได้รับผ้าอุ่นมันก็จะทำให้เราสดชื่นได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่กรณีที่เราอยู่ในเมืองร้อน ที่นั่ง 11J นะครับ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่อง Boeing 777-300 ER อีกแล้วครับท่านนะฮะ ก็จะเป็นลำนี้ประจำเลย ทีนี้ถ้าใคร จะขึ้นเครื่องแนะนำให้เอาสาย USB Type A นะครับ หลังจากนั้นจะเป็น Lightning หรือจะเป็น Type C ก็คือแล้วแต่เลย แต่ว่าเครื่องจะยังไม่มีที่เสียบที่เป็น Type C นะครับ แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ยังไม่เคยเจอเครื่องบินที่มีที่เสียบเป็น Type C ไม่แน่ใจว่า Emirates ล่าสุดเป็นไง อันนี้ก็จะเป็นที่ปูนอนนะครับ เขาก็จะมีไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็สามารถเป็นที่วางเท้าด้วย แล้วก็ตรงนี้สามารถอาจจะถอดรองเท้าเสียบเข้าไปข้างในได้ โอ้ลึกเหมือนกันนะ มีอะไรบ้างครับ
ชามะขามมะนาวอัญชันน้ำส้มน้ำเปล่าครับ
เอาเป็นชามะนาวอัญชันก็ได้ครับ
อะไรอ่ะขออีกทีครับ
มะนาวอัญชันฮะ
มะนาวอัญชันนะครับ
ขอบคุณครับ มีชามะนาวอัญชัน ชามะขามน้ำเปล่าน้ำส้มนะฮะ base หวานตัดด้วยความ citrus เบาๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะฮะชามะขาม ชามะขาม Based on หวาน based on หวานแบบหวานเลยนะฮะ อ่ะมาดูที่นั่งกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเอาไม้แขวนมาแขวนตรงนี้แต่ต้องเป็นไม้แขวนแบบแง่งเล็กๆนะฮะก็จะแขวนสูทแขวนอะไรตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับวาง นี่แบบนี้เป็นโต๊ะแบบนี้นะครับสำหรับปูทานอาหาร แล้วก็จะล็อกเอาไว้แบบนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ให้ดูไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นที่ control เบาะนะฮะปรับขึ้นลงต่างๆตรงนี้นะครับไปข้างหน้าไปข้างหลัง กดเป็น bed เป็นที่นอนเป็น relax เป็นตั้งตรงนะครับมี massage ด้วยนะครับแต่ massage มันก็จะเป็นลูกคลื่นแบบเบาๆเท่านั้นเองนะฮะมี เอกสารต่างๆตรงนี้มีไฟสำหรับอ่านหนังสือนะครับสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้กดแต่ละครั้งก็คือจะเพิ่มระดับขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นรีโมท สำหรับจอที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ซึ่งจอที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ไซส์ก็จะประมาณเกิน1คืบเกิน1คืบมานิดนึงนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็จะเป็นจอรีโมทคอนโทรลที่ค่อนข้างโบราณนิดนึงนะฮะตรงนี้จะเป็น slipper ที่มีความหนาประมาณนึงเลยนะครับไม่ใช่ slipper ที่ บางจ่อยมากๆนะครับมี น้ำเปล่าตรงนี้ให้เราตรงนี้จะเป็น รูเสียบหูฟังกรณีที่เราแบบ เอาหูฟังของเขาเนี่ยในการฟังเพลงต่างๆหรือว่าดูมหรสพ <laughs> ที่มีให้นะฮะก็จะมีหูฟังตรงนี้ซึ่งหูฟังนี้ต้องคืนนะครับ ต้องคืนแล้วก็จะมีที่เสียบปลั๊กตรงนี้พอใช้ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสี เขียว นะครับก็จะเป็นปลั๊กตรงนี้ Amenity Kit จะ มีให้ตรงนี้เลยซึ่งเราจะ ยังไม่แกะนะครับเป็น ถุงของจิมทอมสันแบบนี้เลยใครนะ
คือปอป้อเดิน
ใครคือปอป้อเมย์บอกว่าปอป้อเดินผ่าน ส่วนเราไม่รู้ว่าใครคือปอป้อ เขาถอนหายใจใส่เราแหละ <laughs> อ๋อ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นคุณอยู่ในเราหรือเปล่า
เขาเดินผ่านเราไปเมื่อกี้
อ๋อเขาเดินผ่านเราไปเราไม่ได้สนใจเราผู้ไม่ได้สนใจอะไรเลยมาดูที่นั่งกันต่อนะตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นได้แล้วก็มีการพับซ้ายขวาเป็นปีกตรงนี้อารมณ์เหมือน economy ไม่ให้ หัวมันกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาแต่เราก็นอนอยู่ดีนะฮะแล้วก็การบินไทยเขาจะเป็น belt แบบนี้เลยเวลาขึ้นลงถ้าแบบ safety จัดๆก็คือเอาอันเนี้ยมาได้ แต่ตรงเนี้ยก็จะสามารถปลดได้อันนี้จะเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มของเขาก็จะเป็นผ้าห่มผืนหนาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีหมอนให้ หลังจากที่เครื่องขึ้นได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็สัญญาณรัดเข็มขัดเนี่ยดับลงนะครับเขาก็จะเอาเครื่องดื่มที่เรา request เอาไว้ก่อนที่จะเริ่มมาให้นะครับก็เราจะสามารถขอเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้จะมีความซ่าๆปนขมนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมาเสิร์ฟคู่กับนี่ครับเป็น mixed nut เป็นถั่วต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น อัลมอนด์ก็คือ มันๆเพิ่มแคลอรี่เข้าไปนะฮะคล้ายๆ คานาเป้นะฮะไม่ได้เป็นคล้ายน่าจะเป็นเลย ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้มันมีความเป็น นุ่มๆแล้วก็มีความเค็มๆชีสมีให้เคี้ยวนิดหน่อย ความนวลๆของชีสมาตอนท้าย ส่วนนี้จะเป็นคล้ายๆ มันมีความเหมือนยำแต่มันก็เป็นก้อน feel ยำส้มโอแต่ไม่ได้เปรี้ยวเป็นหวานนำคล้ายๆกลิ่นกะปินิดนึงด้วยมันมีความไทยๆอยู่ในนั้นมากเลย น้ำจะมีอยู่ที่ที่นั่งเราอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเมนูก่อน อุ๊ยอันนี้เป็น wine list มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์มีอะไรบ้างนะครับมี coffee มี tea นะครับมีชากาแฟพวกนี้นะฮะมีน้ำอัดลมมี juice นะหรือ เป็นพวกน้ำผลไม้อะไรพวกนี้มี soft drink ทั้งหมดเลยนะครับมี sparkling mineral water ด้วยนะครับจริงๆมีแอลกอฮอล์เยอะแยะมากมายที่น่าสนใจแต่ว่าไม่ได้เอาให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดพรบโฆษณาแอลกอฮอล์ได้ส่วนเมนูอาหารสำหรับไทยนะ <laughs> เป็น หน้าตาเล่มเมนูเขาให้มัน feel ประมาณนั้นนะก็จะมีเสิร์ฟ2มื้อด้วยกันนะครับเป็นมื้อแรกเดี๋ยวที่กำลังจะเสิร์ฟตอนเครื่องขึ้นนี่นะฮะถึงแม้จะเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแต่ว่าเป็นบิน flight ยาวไงเขาก็เสิร์ฟนะเรียกน้ำย่อยจะเป็นนี่ฮะ ฟัวกรา terrine ผลไม้ราดซอสมะขามนะฮะแล้วก็จะเป็นจานแรกจะมีลาบเป็ดลมควันจานหลักจะเป็นให้เลือกระหว่างซี่โครงแกะนะครับแกงคั่วกุ้งแล้วก็บะหมี่น่องเป็ดกงฟรีเราเลือกเป็นบะหมี่น่องเป็ดมานะครับแล้วก็เป็นขนมปังเป็นเนยมีของหวานนะครับมีไอศครีมนะอาหารว่างระหว่างเที่ยวบินอันนี้สามารถขอได้ตลอด flight เลยนะฮะมีเส้นหมี่น้ำพริกนะมีแฮมพันกุ้งย่างพร้อมราวิโอลี่หมึกดำซอสข้น lobster เวอร์วังมากๆนะครับบะหมี่น้ำไก่ก้อนทอดและไข่ออนเซนขอได้ตลอด flight บ้าบอมากนะครับแล้วก็อาหารเช้าก็จะเป็นเสิร์ฟด้วยผลไม้โยเกิร์ตนะฮะจานหลักแล้วก็จะมีให้เลือกระหว่างคิชผักโขมข้าวหน้าไก่ต้มโคล้งเราเลือกเป็นคิชผักโขมเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าจะมารีวิวนี้ให้นะครับแล้วก็มีของพวกขนมปังตามนี้ความเวอร์วังของการนั่ง business class นะครับเวลามา เสิร์ฟอาหารเขาก็จะมา course menu นะฮะส่วนอันนี้ก็คือ starter จะเป็นอกเป็ดลมควันชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็นี้ก็จะเป็นกุ้งลายเสือนะฮะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อาวุธคู่ใจของเรา มาเดี๋ยวเรามาดูมื้อนี้กันนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มจากแกะเจ้าสิ่งนี้ก่อนเวอร์แมเวอร์แมทุกคนมาใช้ชีวิตแบบนี้กันนะครับ ใครที่บิน business อยู่แล้วก็โอเคเลยนะฮะ แต่ว่าถ้า คือจริงๆบินอะไรก็โอเคทั้งนั้นแหละนะฮะ ก็คือแล้วแต่เราอะ <laughs> ชริง <laughs> เหมือนแบบศาสตราวุธมากๆ อันนี้ก็จะมีเกลือ มีพริกไทย มี toothpick กับ dental floss ให้ก็คือเป็นไหมขัดฟันแต่เราเอามาเองอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นช้อนนะฮะ มีส้อม มีส้อม มีมีดนะฮะ มีมีดสองอันด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นช้อนทาเนยนะครับ อาวุธเยอะมากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมื่อกี้เขาเอาขนมปังมาเสิร์ฟให้ อันนี้จะเป็นขนมปัง กระเทียมนะฮะ เราเลือกอะไรที่ง่ายสำหรับชีวิตมา ฉ่ำมากก็นอกกรอบ แล้วจะบอกว่ากลิ่นกระเทียมเนี่ยคลุ้ง เกือบทั้งฟลอร์ตรงนี้ napkin ก็ปูปะเป็นลมควันนี้แบบ ดูชิ้นใหญ่ๆเย็น แต่ว่า ไม่ได้เด้งนะ มันเป็นนุ่มไปอันเดียวกันเลย บีบเลมอน เอาจริงๆนะ ราคา flight เนี้ยเรา search ในแอปแบบเที่ยวเดียว คือตอนแรกอะ flight ขากลับอะจะลองจองแบบ business ดูแต่ทำใจไม่ได้จริงคือ flight เดียวขาเดียวแสนกว่า แต่ถ้าสมมติไปกลับอะประมาณ140,000แต่ถ้าแบบขาเดียวเนี่ยแพงมากก็เลยแลกไมล์เอาเหมือนเดิม กินให้ครบทุกองค์ประกอบนะ กุ้งกรอบมากถึงตาของ main course นะฮะ นี่ก็คือเป็ดกงฟี กงฟีประมาณว่ามันตุ๋นในน้ำมันนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี อันนี้น่าเป็นน้ำส้มนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าเป็นไงบ้าง แต่ว่าแบบ โอ้โห portion แบบใหญ่มากนะฮะ นี่คือฝ่ามือของเรา มาเดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะ มีความเค็มๆของซอสอุ้ยแต่เป็ด นุ่มมาก ร่อนพอสมควรเลย คือข้อดีของการบินไทยคืออาหารนี่แบบมันหลากหลายไง นุ่มเส้นคือความรู้สึกที่นุ่มไปเลย แต่ว่ามันจะออกเค็มนำนะฮะ ส่วนเป็ดนี่คือเอามีด จับนิดเดียวนี่คือร่อนออกมาเลย นุ่มมาก แต่ตัว บะหมี่เนี่ย อาจจะต้องใช้ น้ำส้มเข้ามาช่วยตัดหน่อยนะฮะเพราะว่ารสชาติค่อนข้างเค็ม กินกับเป็ดแล้วดีขึ้นแล้วก็มีน้ำส้มที่ช่วยเข้ามาด้วยนะฮะ ถัดจากของคาวเสร็จแล้วก็จะเป็น cheese board นะฮะ ก็จะมีชีสหลายอย่าง อันนี้น่าจะเป็นบรีด้วยนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่เราชอบแล้วก็กินง่ายด้วยนะครับ มากับผลไม้สดแล้วก็ผลไม้อบแห้ง มีแยม แล้วก็มีแครกเกอร์แบบนี้ด้วย กินจนต้องลองขอชีวิตของแท้นะฮะ อันนี้จะเป็น พันนาคอตต้า มีแปะก๊วยด้วยนะฮะ มีความเป็นพุดดิ้ง มีความเย็นๆครีมๆอันนี้เป็นครีมไม่ใช่ไอติมมีความคล้ายไอติม แต่กล้วยจะมีความขมมา ตัดนิดนึงสดชื่นดิอันที่เหมือนดอกไม้ด้านบนเนี่ย เป็นคล้ายๆคล้ายๆวุ้นแต่ไม่ใช่แต่กินได้หมด หลังจากที่เราพร้อมจะนอนเขาก็จะมาปูเตียงให้เขาจะเอาไอ้ ที่ทุกอย่างมันห่ออยู่ เนี่ยไอเนี้ยก็จะมาห่อตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ปูเตียงเรียบร้อยแล้วเราสามารถนอนโดยที่รัดเข็มขัดอยู่ได้เลย แกะผ้าห่ม เอาน้ำเพิ่มพกไว้ เดี๋ยวหิวกลางคืนเพราะว่าเดี๋ยวกินน้ำน้อยแล้วก็อากาศมันก็จะเริ่มแห้งนะ ผ้าที่นี่หนานุ่มเลยนะฮะ คือเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าใส่เป็นแขนสั้นมาหนาวก็เอาอยู่ แต่ว่ามันจะเอาไม่อยู่ที่สนามบินเพราะว่าสนามบินหนาวมากนะฮะ ตอนนี้เรานอนลงแล้วกับ180องศานะฮะคือนี่นอนราบแล้วบนหัวเรากับผนังห่างกันอยู่ที่ประมาณเท่านี้แล้วก็ตรงปลายเท้าของเรา นะฮะตรงปลายเท้าของเราเนี่ยเท้าเราจะตั้งอยู่นะครับ เราจะ ไม่ได้ถึงกับ เหยียดไปแบบนี้ไม่ได้แต่ธรรมชาติของคนไม่ได้นอนแบบนี้อยู่แล้วมันก็จะตั้งหน่อยๆนะครับก็เป็นปกติธรรมชาตินั่นเองคือเดี๋ยวนอนแล้วแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่มื้อเช้านะจ๊ะ พอทำช่องจริงจังก็รู้แล้วว่าทำไมผู้ชายต้องใช้ลิปอรุณสวัสดิ์นะครับเมื่อกี้เราแต่ว่าคนดูก็คือเพิ่งตัดฉากไปใช่ไหมเรานอนไปหลายชั่วโมงมากเราบิน2ชั่วโมงใช่ไหมเราใช้เวลาในการกินอาหารตอนขึ้นไปประมาณ เอาเป็นว่าก่อนนอนมันเหลือ9ชั่วโมงแล้วตอนนี้เหลือ2ชั่วโมงก่อนที่จะลงทำไมผู้ชายต้องใช้ลิปเพราะดูดิปากซีดขนาดเนี้ยดังนั้นเนี่ยลิปที่เราใช้ก็จะเป็นลิปของ Artistry นะฮะจะเป็นเบอร์109จะเป็นสีที่ผู้ชายใช้ได้นะครับแต่ว่าแตะนิดเดียวก็พอ อ่ะนะ เหมือนดูการ์ตูนมิกกี้เมาส์ขาวดำแล้วกลายเป็นการ์ตูนภาพสีอ่ะก็จะมีสีสันสดใสขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันจะ ไม่เวอร์ใช่ไหม บางคนบอกว่าเท้าเหรอใช่ผู้ชายทาแค่นี้แหละนะฮะเช้าก็จะมาเสิร์ฟเป็นชากาแฟน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำ แอปเปิลเราเลือกเป็นน้ำแอปเปิลแล้วก็มีน้ำมะเขือเทศด้วยนะฮะแต่เรารู้สึกว่าน้ำมะเขือเทศเนี่ยมันไม่ควรเป็นน้ำผลไม้ ตอนเด็กๆนะเราชอบ apple juice มากเลยแต่โตขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันหวานมากแล้วเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟอาหารเช้า กินจนต้องร้องขอชีวิตของแท้นะครับจริงๆตอนนี้ยังไม่หิวเลยแต่ว่ามื้อเช้าถึงเวลาที่มาเสิร์ฟแล้วเราสั่งเป็นข้าวหน้าไก่ไข่ดาวนะฮะส่วน teacher จะสั่งเป็นต้มโคล้งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆเอ้ยต้มเป็นข้าวต้มนะแล้วก็มาเนี่ยมากับโยเกิร์ตนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็คง <laughs> ขนมปังมาด้วยก็จะมีเนยมีแยมแล้วก็อาวุธครบมือแบบนี้ ดูดิ teacher มาร์กหน้า ไหนยื่นหน้ามาหน่อยนี่คือโปรตีน sheet mask <laughs> อุปกรณ์ครบมืออีกแล้วครับท่านนะฮะมีด2ส้อม2ช้อนแล้วก็เป็นมีดทาเนยเนี่ยอันเล็กๆแบบนี้จะเป็นมีดทาเนยแล้วก็จริงๆช้อนเนี่ยเขาให้กินกับพวกโยเกิร์ตนะ เวลาเราเสิร์ฟเป็นอาหารฝรั่งแต่ว่าเนี่ยเป็นอาหารไทยดังนั้นเนี่ยช้อนเราก็ต้องกินตั้งแต่ข้าวเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นมีดทาเนยเราไว้ตรงนี้เดี๋ยวชิมมีกุนเชียงด้วยนะข้าวหน้าไก่ไก่เป็นแบบนี้ รสชาตินุ่มๆอันนี้เค็มอ่อนๆไม่เค็มหนักมากกุนเชียง หวานๆ ครัวซองครับ ขอบคุณครับ
อย่างเดียวเหรอครับ
อย่างเดียวครับ
ปาท่องโก๋ไหม
โอเคเราเลือก เป็นครัวซองเข้ามา ข้าวนุ่มนะ เรียงเม็ดสวยเลยเราเลือก เบคเป็นครัวซอง ครัวซองนี่ด้านนอก crispy มาก ด้านในเป็นโพรง ถือว่าทำดี
ใช่ เมื่อกี้กินอาหารเช้าไปแล้วเราเลือกสั่งเป็นต้มโคล้งนะที่เป็นเมนูที่เชฟเขาทำให้กับการบินไทยแล้วก็รู้สึกว่าโปรตีนมันน้อยไป ก็เลยสั่งเป็น เขาเขียนว่าอาหารว่างระหว่าง flight จะเป็นแฮมพันกุ้งย่างแล้วก็เป็นราวิโอลี่ราดซอส lobster นะชื่อยาวมากแล้วก็สั่งอันนี้มาด้วยเป็นอะไรที่ถ้ามานั่งการบินไทยจะ recommend ให้สั่งก็คือเฉาก๊วยชาไทย มันก็คือเป็นรสชาติเราว่า basic ที่ทุกคนพอจะนึกภาพออกแหละแต่ว่า มันดีต่อใจมากเลยอะนะเรามาชิมพร้อมกัน กุ้งที่เขาใช้เป็นกุ้งลายเสือนะตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มากดูดิ เนี่ยใหญ่มาก ใช่แล้วก็ซอสอันนี้เป็นซอส lobster นี่นะคะ เราขอเอาแฮมออกได้ปะ เราว่าแฮมมันเค็มไปหน่อย กินแต่กุ้งกับซอสละกัน ตัวกุ้งออกเค็มนิดๆแล้วก็รสชาติหลักจะมาจากซอส lobster ก็มีความเป็นกลิ่น lobster ขึ้นมาเราอธิบายกลิ่น lobster ไม่ถูกอ่ะ แล้วก็ <laughs> ตัวเนื้อกุ้งก็คือเด้งๆมาชิมราวิโอลี่บ้าง ขอดูแป๊บหนึ่งข้างในมันคืออะไร ราวิโอลี่หมึกดำซอสข้นอ๋อเขาไม่ได้บอกว่าข้างในคืออะไรน่าจะผักโขมนะเดา เหมือนผักโขม ผักโขมจริงๆด้วยตัวราวิโอลี่ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากอันนี้คืออะไรอ่ะ ผักทอง
ชิมชา ชิมชา
ชิมชา
สลับมาชิมชา
เฉาก๊วยชาไทย หวานร้อย ชาไทยหวานร้อย เฉาก๊วยไม่ได้หนึบมาก เป็นเฉาก๊วยนิ่มๆ
เอาละดังนั้นคลิปนี้เนี่ย โอกาเมจะขอจบคลิปที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คงลงเครื่องผ่านตม.เข้าประเทศ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปถัดไปที่เราจะเดินทางจากชาร์ลเดอโกไปที่แกลเดอนอร์ทที่จะเป็นสถานีเซ็นทรัลของปารีสที่จะเป็นรวม เอาพูดง่ายๆเหมือนน่าจะเป็นหัวลำโพงนะฮะแล้วก็นั่งจากตรงนั้นอะไปอัมสเตอร์ดัม ดังนั้นคลิปวันแรกเนี่ยเราจะรีวิวเป็นปารีสเล็กๆ แล้วก็เป็นอัมสเตอร์ดัมเล็กๆ แล้วก็จะเป็นรีวิวห้องพักที่อัมสเตอร์ดัมด้วย แล้วก็จะเป็นรีวิว รถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ ที่เป็นยูโรสตาร์นั่นเองก็เหมือนชินคันเซ็น ดังนั้นคลิปนี้สำหรับการรีวิว Business Class การบินไทยเครื่อง Boeing 777-300 ER อัปเดตวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ก็เราก็จะจบตรงนี้ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตาม Channel Everyday is Christmas เอาไว้ แล้วเจอกับคลิปใหม่ทุกๆ วันจันทร์ตอน 1 ทุ่มนะฮะ แล้วเจอกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้ อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมีอิสรภาพด้านเวลา ทักเข้ามาคุยกันแล้วมาจอยโปรเจกต์ Amway Creator ด้วยกันได้ แล้วไปเที่ยวฟรีด้วยกันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ